คนหลายๆท่านวันนี้ผมจะมาเล่นเกม ยิงซอมบี้อะไรสักอย่างนี่แหละ ก็สำหรับเกมนี้ก็ประมาณว่า เราเป็นคนและทีนี้เราก็ต้องมายิงซอมบี้ ยุคสมัยโบราณอ่ะ เป็นปืนยุคสมัยโบราณที่ reload โคตรช้าไม่มีเป้าให้เล็งไม่มีอะไรเลย แล้วก็ดาบอะไรไม่รู้เนี่ยดาบแบบนี้ ซึ่งบอกเลย โคตร จะบ้า มาเด็กพวกผี ไหนวะ มาดิมาดิ มันอยู่ไหน คีไม่มีแหละ รีแป๊บรีแป๊บรีโคตรช้า กี่นาทีเสร็จวะเนี่ย เต็มเต็มโดนเต็มเต็ม โดนได้ไงไม่รู้นะ
เลยต้องมาตัดขาเลย
โคตรช้า รีโคตรช้าเลย โอ้ เตรียมตัวให้พร้อมผมเล่นแค่ตาเดียวพอนะเพราะว่าโคตรยากเลย อยู่ไหนอยู่ไหน
ดาวที่สองเนี่ย
ซอมบี้ ทุกคนระวังซอมบี้ และ อันนี้ดิ อยู่ไหนอยู่ไหน มาดิ พวกเราโคตรโหด พวกเราเหมือนถือสปาร์ต้าไล่ฟันซอมบี้ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อย่าเข้าใกล้ซอมบี้มากนะเดี๋ยวเราโดนลูกหลง มาอยู่ไหน พังเลย ไม่ไหวไม่ไหวอย่างนี้ต้องชาร์จตี ใครวะ ดันเกวียน ดินปืนคือแป๊บนึงแป๊บนึง รอฮิวแป๊บ รอรีแป๊บ อาจจะต้องรีหน่อยไม่นานหรอก5 นาทีเอง อยู่ไหน อยู่ไหนซอมบี้โผล่มา แกอยู่ไหน ไม่มี แล้วเผลอไปยิงอีก เอ้ยเอ็งสร้างไงเนี่ย อยู่ไหน พวกซอมบี้ อู้ยมาแล้ว เต็มเต็มนี่ดิ1-1อะดิ1-1อะดิ มาดิ1-1อ่ะอุ้ยอุ้ยไม่ใช่ตัวระเบิดนะ ชึบ เสียบ เราพุ่งเข้าไปอย่างนี้ดูเหมือนจะไม่ได้ผลอะ ฟัน ฟัน กดฟันรัวครับ แป๊บนึง ยิงหัวไอ้พวกนี้ดิ ยิงหัวโอ้ มันหลุดมาแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย อ้า พวกนี้ เออ ไปดิ เสียบ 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 โอ้ โดนอะไรวะ ด้านนี้ไม่มีใครมาช่วยเลยอ่ะ อยู่ไหนวะ ซอมบี้ ซอมบี้ได้ ไอ้ซอมบี้ เหลือฮิวแค่นี้ เหลือรีแค่นี้ละ อยู่ไหน โดนไปดิ ใครเป็นหมอ เออ อ้าว เฮ้ย อะไรวะ นี่ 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 อู้ จะตายอยู่แล้ว จะตายอยู่แล้ว ทำไมมันดาบคนอื่นเขาแรงจังอะ ดาบคนอื่นเขาโคตรแรงอะ เอา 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 เรียบร้อย วิ่ง วิ่ง เราใกล้จะตายแล้ว
พี่ว่าเลือดลดเหรอ
จะตายแล้วเนี่ย What the ใครใช้อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย เตรียมปืน เตรียมปืน ต้องรีอีก อยู่ไหนวะ ซอมบี้เนี่ย ไอ้พวกนั้นจัดการไปก่อน โอ้โหย อยู่ไหน สู้ได้ปะเนี่ย พรรคพวกเราพอปะเนี่ย อันนี้ดิ อันนี้ดิ เฮ้ย ดิดโดนด้วย นึกว่าไม่โดนแหละ ไอ้พวกนี้ ซอมบี้เหรอ ซอมบี้เหรอ ซอมบี้ ฟาด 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 ผมฟาดหมด ไม่รู้ว่าฟาดโดนหรือเปล่า นี่ นี่ มาดิ ไม่รู้ว่าฟาดโดนหรือเปล่า แต่ฟาดไปก่อน เราฆ่าได้กี่คิวแล้ว 46 คิวแล้วเหรอ เฮ้ย ไปไม่ได้ พวก ระวังซอมบี้นะ พวกเรายังมีเยอะอยู่ ทหาร ทหารสมัยนี้ ลุย ใครวะร้องโอ้โอ้โอ้อะไร อะไรซอมบี้เกี่ยว มาอีกแล้วไปเถอะมาโหยิงขาแตกไปดิเฮ้ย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  มาดิ อุ้ยระเบิดอุ้ย แตกเลย น่วมเลย อีกตาหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวมันจะเร็วเกินไปน่วมเลยเรา ไม่เคยชนะ <laughs> บอกเลยไม่เคยชนะ น่วมเลย เอ้ยเดี๋ยวขึ้นไปดูด่านต่อไปดิ ด่านต่อไปให้ขึ้นมาแล้วก็เจอกับตึกร้างแล้ว อันนี้ซอมบี้ใช่ไหม เราซวย มาขนาดนี้ มันมากี่ตัววะเนี่ย เฮ้ย เกิดอยู่ที่เดียวเหรอ มาเรื่อยๆเลยอ่ะ ระเบิดเต็มๆไม่รอดพวกจะทำไงก็ไม่รอดให้อีกตาหนึ่งก็ได้ โคตรเยอะเลยอ่ะ เฮ้ยโคตรเยอะเลย มาโคตรเยอะ ขอร้องรอดเถอะ เต็มเต็ม ดูซอมบี้ดิ โอ้โหแตก เราไม่รอดแน่ ดูแต่ละคนเรา แต่ละคนเรายังไม่สู้ดีเลย เต็มเต็ม เพื่อนเรานอนเลยอะ มีคนเอาระเบิดมาเว้ย คนเอาระเบิดมาเว้ยเฮ้ยเฮ้ย มาเร็วมาเร็ว วิ่งวิ่งวิ่ง เจ้าชีวิตรอดได้เปล่าวะ นี่ ตรงนี้มันมาดักหน้าเต็มเลยเนี่ย อยู่ไหนล่ะ ตามเขามาอีก โอ้ย เพื่อนเราจะสู้ได้ไหมเนี่ยเพื่อนเราอยู่แค่3 คน ไปไหนไปไหน เพื่อนเราอยู่กันแค่3 คนเองอะ โอ้ย เฮ้ยด่านนี้ง่ายนะ เฮ้ย เชโด อะไรเนี่ย โอ้โหรอด ได้ไงอ่ะ เป็นเอานี้ก็ได้ ด่านอะไรไม่รู้ โคตรยากเลยอ่ะมันรอดได้เฉย สู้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 เฮ้ย 9 8 7 6 5 4 0 2 1 มา เรากำลังจะได้เกิดใหม่ ที่นี่ที่ไหน ทำไมมืดจังวะ เพิ่มแสงดิ โคตรมืดเลยแต่ละที่ในเกมนี้ เพิ่มแสงแป๊บ เอ้ย ใคร ซอมบี้ตัวไหนต้องการโดนปืนอัดหน้าบ้าง หันหน้ามาเร็ว อยู่ไหนวะ ใครก็ได้มาเป่าปีบัฟให้หน่อยดิ ซอมบี้ตัวไหนโดนลูกซองอัดหน้าไหม ไหนซอมบี้ตัวไหนห้าวมีอีกไหม ฟัน ไม่มีแล้วอะทางไปต่ออยู่เนี้ย ไปจริงดิ
ตกแล้วมันกระโดดไม่ได้
ตรงนี้ ทหาร ทหาร ทหารวิ่งมาทำไม ทำไมเราวิ่งเร็วกว่าเพื่อนเลยวะ อ๋อ เพื่อนเขาฮีเพื่อนเขารี ผ่านไปได้ เค แน่ใจนะว่าผ่านไปได้ เค มันพูดเหมือนภาษาโบราณเลยอะ แต่เกมนี้เป็นเกมโบราณจริงแหละ เหมือนเราเป็นอมตะอุ้ย แต่ว่ามีเลือดให้เราดูอาชูโดนเต็มๆ รีแป๊บ รีแป๊บ รีปืนแป๊บ ทำลายกำแพงอิฐอ่ะฮะ แล้วไงต่อ จะไม่ต้องรำคาญไอ้ปุ่มขาวๆนะทุกคนมันเป็นรอยมือมานี่ ตี ตีอุ้ยกำแพงหิน แต่โคตรยาก ตี ใช้ดาบ ผ่านไปได้ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผ่านไปได้ เฮ้ย เอ็งผ่านเข้ามาไงเนี่ย เราต้องช่วยกันทุบอ่ะอะไรเข้ามาไม่ได้ เออถล่มแล้ว เข้ามาดิวิโอ้เราขึ้นมาข้างบนเลย ไม่ต้องสน รีเสร็จรีเสร็จยัง เครีเสร็จแล้ว ระวังระวัง ตรงนี้น่าจะมีซอมบี้เกิด ไอ้เหี้ย ฟัน ฟันไป ฟันผมฟันมั่ว นี่มานี่มานี่อยู่ไหนนี่เอาปะล่ะ ทุกคนทุกคน ความหวังอยู่ที่เรา เป็นหนึ่งเอาบุหรี่ปืนแป๊บ มันตายหมดแล้วเหรอ หนีไปไกลๆ โอ้ เพื่อนเพื่อน ซอมบี้นอนรวมกันเต็มเลยอะ ทำไมเพื่อนเราเหลือแค่เนี้ย เพื่อนเราแบงหน้ากันหมดแล้ว ให้ตาย
แล้วพี่พลล่ะ
ตุ้นเดินตามหลังเพื่อนแล้ว เดี๋ยวตอนเช้าหรือตอนมืดเดี๋ยวถ้าตอนมืดไม่เอานะมองอะไรแทบไม่เห็นเลยเครื่องผม ซอมบี้ ซอมบี้ตายเต็มเลย มาขึ้นมา ปัญหาคือตรงมองไม่เห็นอะไรเนี่ย ตามเพื่อนไปว่าเพื่อนเรางอไปทางไหนเราก็งอไปทางนั้น เว้ย นี่ อยู่ไหนอยู่ไหน ไอ้พวกซอมบี้อิสรภาพ
นอนมาต้นนอน
อยู่ไหนวะ มา อยู่ไหนอยู่ไหน ไหน เข้าใกล้สะพาน โคตรมืดเลยอะ ปีนเหรอ อยู่ไหนอยู่ไหน ซอมบี้ รีแป๊บรีแป๊บ ทำความสะอาดทำไงอะ ทำไงทำความสะอาด ย้อนอ่ะทำไม ย้อนทำความสะอาดอะทำไงวะทำความสะอาดคือ พวกเอ็งซ่อมซ่อมเร็วซ่อม เราจะได้ใช้ปืนใหญ่ ซ่อมยังวะพร้อม อ๋อเราต้องซ่อม ถึงจะได้ เคเข้าใจแล้ว อย่างนี้ก็มันเลยดิ เชอะเชอะอย่างนี้เราก็มันเลยดิใครวางวะ อย่างนี้เราก็มันเลย ดู ปืนใหญ่ กับปืนลูกซอง ทุกคนเตรียมปืนไว้ไปหนึ่งไปหนึ่ง ไปหนึ่ง
มาที่ไหน อ้าว
แป๊บนึง
มันหยุดพูดก่อน Par ici. Parfait. Nous avons reçu l'ordre de partir et d'évacuer les derniers Parisiens d'ici. Défendez le pont jusqu'aux sonneries des cloches.
อยู่ไหน วะ
Quand on aura fini, on pourra vous couvrir en attendant qu'un de nos passeurs vienne vous chercher. Bonne chance.
ปืน อ่าฮะ เฮ้ยทุกคนเตรียมปืน ทุกคนเตรียมปืนเตรียมปืน ถ้าปืนต้องอยู่ข้างหลังดิ มีลำโพง รีโหลดทุกคนเตรียมปืน เตรียมปืนบอกให้เตรียมปืน คน เรามีความหวัง อยู่ไหน ซอมบี้ บี้ อยู่ไหนวะ ยิง แป๊บแป๊บแป๊บ จะกันไม่อยู่แล้วอุ้ย ฟันอะไรคนเดียววะ มาดิ เฮ้ยเฮ้ยอะไร เฮ้ยอุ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 ้ยเจ็บเจ็บเจ็บยังเลือดไม่ลดเลยบอกว่าเจ็บ โอ้โหเนี่ย นี่ไปดิ มา แป๊บปืน reload เสร็จแล้ว โอเค เหลือแค่ดันลูกกระสุนลงไป มาดีดิ ไม่ไหวแล้ว ต้องมันแล้ว ไหน เฮ้ย อยู่ไหนอยู่ไหน มาเข้ามาเข้ามา เฮ้ย มาเข้ามาเข้ามา นี่ มีคนตายเว้ย แป๊บใช้ปืนแป๊บ reload ปืนแป๊บทุกคน พร้อมยัง ไอคนด้านหลังมันทำอะไร คนด้านหลังทำอะไรกันอยู่ คุมปืนแล้วใช่ปะไอ้หนู เตรียมกระสุนเตรียมกระสุน ป้าเอ้ยกระบอกยิง เอา นี่ยืนมืออีก ฮะนี่ ใส่ เอา บ้าเอ้ย โหลดแล้วโอเค กระบอกยิง โอเคแล้วอะไรวะเนี่ยรอ what the นี่อะไรเนี่ย อ่ะ เนี่ย เอาใส่ละ ยิง นี่อะไรเนี่ย สวัสดี เฮ้ย ปืนใหญ่ยิงแล้วเว้ย ปืนใหญ่ยิงแล้ว น่าสนใจว่ะ อย่างนี้ก็มาเลย มา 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 ปืนใหญ่ๆเรายิงแล้ว ปืนใหญ่เรายิงแล้ว ปืนใหญ่เรายิงแล้ว อู้ คืออะไรวะ มองไม่เห็น ยิง เฮ้ย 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 ปืนใหญ่ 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 เอ็งเตรียมนะ เอ็งเตรียมนะ คืออะไรวะ เอ็ง อ่ะ เต็ม โหลดอยู่ โหลดอยู่ ไอ้นี่ เฮ้ย กระสุนพระราชทานเว้ย รอเรือ เอา โอ้ยเนาะ ไอ้พวก อุ้ย อุ้ย มีตัว มีตัว ไปดิ ไป สู้ไม่ได้หรอก พวกเรา พวกเรา ปืนใหญ่ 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 ยิงเสร็จยัง หมดแล้ว มา ใส่ให้ โหลดแล้ว อันนี้ก็โหลดแล้วใช่ไหม ขึ้นเรือ รีบไป ขึ้นเรือ เย้ คุณหนี ไปเร็ว โอ้ เกมนี้โคตรยาก ผมอาจจะต่อให้อีกครั้งก็ได้ ทำไมไม่รู้ แต่ว่าผมต่อให้อีกครั้งแล้วกัน กว่าจะผ่าน ไอ้บ้า ร้านทำอะไรได้บ้าง อ๋อ ขายขวานแพงจังวะฟรี
For the right price, that is.
ฟรีอันนี้เรามีแล้วเหรอ นี่อะไรอ่ะ 1,000 บ้าเปล่า มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ damage 50 damage 45ขวานเนี่ยนะระเบิด damage 200โอ้ มา
This is an umbrella.
เอาแล้วครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะที่ผมจะเล่นน่ะ เฮ้ย พวกเก่งอ่ะ พร้อมยัง พร้อมยัง มาเปิดประตู เกม เฮ้ยมีอะไรเนี่ย อันนี้ ต้องเอามาใส่ปืนใหญ่เยี่ยว ถามจริง ไม่มีละ โอ้ยอยู่ไหน ซอมบี้ แหละ แปะ ไป เรารีบวิ่งไปกัน ก่อนโอ้ย เปิดด็อกเก็ตเพื่อแจ้งเตือนหรืออะไรว่าอ่านไม่ทัน เอ้าไอ้นี่มันอยู่ไหนวะ ซอมบี้อยู่ไหนของมัน ซอมบี้อยู่ไหน เฮ้ยใครอยู่ในบ้านโผล่มา ซอมบี้เหรอ ซอมบี้อยู่ไหน เอ้ย เอ้ย เอ้ยเรียบร้อย อยู่ไหน แป๊บดิขอรีก่อน แป๊บ พวกนี้รีบจังวะ อยู่ไหนอยู่ไหน นู้นมันใช้ไอ้นี่แหละ เรียบร้อยแตกเฮ้ย ไหน อะไรจะทำพวก เฮ้ย ไอ้นี่ มันรอบหลังเหรอ รอบหลังอุ้ย ใครตีวะไอ้นี่อีชั่ว เราถือปืนเดียวมือเดียวเหรอ เพื่อนเราอยู่ไหนล่ะ เกือบตายไม่มีคนเป็นพยาบาลเลยอะ เฮ้ยเอาจริงดิ โคตรเบาเลย แต่ใช้แต่ปืน เพื่อเราหาย เพื่อเราวิ่งไปทางนู้นเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เออไอ ชั่ว เฮ้ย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 อย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย เฮ้ย อยู่ไหน เฮ้ยอะไรใครวะ มาดิ อู้ไม่ไหวไม่ไหวเจ็บเจ็บเจ็บ ใครอยู่ในนั้นวะ พวกซอมบี้มันยังอยู่ อะไร ซอมบี้มาแล้วเหรอ พวกเรารีบไปข้างหน้า ทหารทำงาน นี่อะไรเนี่ย ตีทีเดียวมันหายเลยอยู่ไหน ใครก็ได้เป็นหมอมารักษาที่เฮ้ยหนู รักษาพี่หน่อย ไอ้บ้าเอ้ยเฮ้ยฮิวฮิวหน่อย ฮิวฮิวไอฮิว พี่ชีพหน่อยพี่ชีพ บ้า เฮ้ย oh no เอานะ จริงนะ ไปเถอะ ไม่มีอะไรปัญญาอ่อนมากกว่านี้ ดีแป๊บ จุดไฟทำไม แต่เราโดนไฟเราก็ไม่เป็นไรนี่ เอาทำเพื่อ เราตั้งฐานไว้ตรงนี้เหรอ เพื่อนเราไปทำไมตรงนู้นน่ะ เพื่อนเองมาทำไมเนี่ย มันมีอ๋อไอ้นี่ ปืนใหญ่ไอ้นี่ใช่ปะ กระโดดขึ้น เอ๊ะเพื่อนเรา กระโดดไม่ได้ มาดิ เอ้ย เอามากระบอกยิง รอบยิง อันหนึ่งกระบอกกระบอกกระบอก ไอ้ เจ้า พร้อมแล้วโอเค เราน่าจะไม่ต้องกดไอ้นี่เลยแหละ อยู่ไหนกันวะ เพื่อนเราโคตรดุ เพื่อนเราโคตรดุ ไม่ไหวเราต้องใช้นี่โอ้ยเนาะ เพื่อน พร้อมนะ เอ็มพร้อมนะพวก ยิง นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไรฮะ แป๊บนึงกระบอกยิง นั่งเถอะ นั่งเถอะ ขอนั่ง โอเค แขนแตกไปดิ แขนแตกไป ไป ไป เฮ้ย เอา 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 เพื่อนเราตรงนู้นเป็นไรวะ นี่ทิ่มหัวไปดิ โอ้ มันมาเร็ว เราต้องมีคนไปเดี่ยวๆมันอะ แป๊บนึง อยู่ไหน โอเค พร้อมแล้ว โอ้ย มัน โอ้ย มาบ่อยจังวะ เป็นไรวะ ไง ไอ้นี่มาก็บ่อย นี่ ซอมบี้เป็นไรวะ เราว่าเราไม่ไหวอะ เราต้องไปอยู่ฝั่งนู้นอย่างเดียว โด ไอ ไม่มีคนเป็นหมอเลยอะ โอเค แป๊บ ผมว่าแค่นี้น่าจะพอแล้วแหละ โอเคครับ สำหรับแมปนี้เป็นแมปที่ดีมากๆ และเดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นต่อ ถ้ามีน้องๆขอมาให้กลับมาเล่นต่อเนี่ย เดี๋ยวผมจัดให้ โอเคปะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า